สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ แม่มดเอมนะคะ วันนี้แม่มดจะมาส่งคลิปนะคะ เป็นของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรเราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ การดูดวงในช่องของแม่มดดูได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ ซึ่งคุณสามารถที่จะดูการแบ่งวันที่นะคะ ที่แม่มดขึ้นไว้ให้จะเป็นแบบราศีนะคะ อยู่ที่หน้าปกของคลิปใน YouTube นะคะ แล้วก็แม่มดจะแจ้งข่าวร้ายนะคะ ให้กับทุกคนทราบนะคะ อย่างที่แม่มดเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าแม่มดสำเร็จการศึกษาแล้วนะคะ ปรากฏว่าแม่มดยังลงทะเบียนไม่ครบนะคะ ยังขาดวิชาพื้นฐานอีก หก วิชานะคะ จึงทำให้แม่มดจะต้องลงทะเบียนในเทอมถัดไปนี้นะคะ และยังไม่มีเวลาที่จะกลับมาทำคลิปแบบเต็มตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็อาจจะต้องขออนุญาตนะคะทำเป็นคลิปแบบรายเดือนไปก่อนนะคะ สำหรับกำลังใจที่ดีนะคะ ในการอ่านไพ่ของแม่มดนะคะ ก็คือยอดไลค์นะคะ และยอด Subscribe จากทุกๆคนนะคะ แม่มดอยากให้คุณช่วยกดไลค์นะคะ และกด Subscribe เพื่อเป็นการเปิดรับพลังงานในคลิปนะคะ และเป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ในการทำ YouTube ให้กับแม่มดเอมด้วยนะคะ ดวงนี้นะคะ แม่มดมักจะย้ำอยู่เสมอนะคะ ว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะคะ มันเป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าพลังงานของคุณและแม่มดตรงกันคลิปนี้นะคะ มันก็อาจจะตรงกับพลังงานของคุณก็เป็นได้นะคะ แล้วก็แม่มดนะคะ อยากให้คุณเลือกเก็บเกี่ยวเอาสิ่งที่ดีจากคลิปไปนะคะ ไปปรับใช้ไปเป็นกำลังใจกับตัวคุณนะคะ จะขอเลือกฝั่งละสามใบนะคะ แล้วก็จะเปิดในฝั่งของตัวคุณก่อนนะคะ ในฝั่งของตัวคุณนะคะ ข้อความรักปรากฏขึ้นมาในใบแรกเลยนะคะ I love you more than you realize ฉันรักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้ได้ แม่มดไม่ได้โกหกนะคะ แม่มดโชว์ไพ่ทุกครั้งนะคะ แล้วก็แม่มดไม่มีคลิปที่อัดสต็อกเก็บไว้นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานในคลิปนี้จะเป็นพลังงานที่ตรงแล้วก็อัปเดตที่สุดนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ I pretend I don't care but the truth is I miss you like crazy ฉันแกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่ความจริงแล้วฉันคิดถึงคุณแทบบ้าคลั่ง นี่นะคะคือข้อความ Karma has been served to me เวรกรรมตามสนองฉันแล้ว สำหรับในฝั่งของตัวเขานะคะ Maybe it's not the right time มันอาจไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม I have something to apologize to you ฉันมีบางอย่างที่จะขอโทษคุณ มีคนทำผิดแล้วก็สำนึกผิดหนึ่งคนนะคะ If you leave without a reason, do not come back with an excuse. ถ้าคุณจากไปโดยไม่มีเหตุผลก็ไม่ต้องกลับมาพร้อมกับคำแก้ตัว แม่มดว่าคู่นี้ต้องทะเลาะกันแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็บางครั้งนะคะ เขาก็รู้สึกว่าเขาทำอะไรที่รุนแรงทำอะไรที่ไม่ดีกับตัวคุณนะคะ แต่ก็ยังมีความน้อยใจนะคะ เป็นหลักอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้เราจะมาเปิดไพ่เมเจอร์นะคะ เปิดไพ่ เพื่อดูนะคะ ทีนี้เราจะมาเปิดไพ่นะคะ เพื่อดูพลังงานของตัวคุณนะคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ของคู่ของคุณด้วยนะคะ เมื่อสักครู่แม่มดบอกว่าเปิดไพ่เมเจอร์นะคะ มันไม่ใช่ไพ่เมเจอร์นะคะ แม่มดพูดผิดนะคะ เปิดไพ่ทาโร่นะคะ สำรับนี้น่าจะชื่อ Everyday Witch Tarot นะคะ ถ้าแม่มดจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าแม่มดก็จำชื่อสำรับไพ่ไม่ได้ทุกไพ่นะคะ Two of Cups ค่ะ คุณรู้สึกพบรักแท้นะคะ เจอคนที่ใช่ เจออีกครึ่งหนึ่งที่ตามหานะคะ รู้สึกว่าไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะคะ แค่เพียงมองตาส่งสายตาก็สื่อสารความรู้สึกถึงกันได้ เข้าใจกันอย่างดีนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เข้ากันได้กับตัวคุณมากที่สุดในช่วงเวลานี้นะคะ Five of Cups ค่ะ มันอาจจะมีอะไรผิดพลาดในความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่คุณอยากจะย้อนกลับไปแก้ไขนะคะ คุณติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆในความสัมพันธ์นะคะ อยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขแม้รู้ว่ามันไม่สามารถทำได้นะคะ แต่คุณก็ยังรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา แล้วก็ยังปล่อยวางความรู้สึกเสียใจ และยังปล่อยวางสิ่งที่ตัวคุณได้ทำผิดพลาดไปในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้นะคะ แม่มดมองว่าคุณลืมอดีตที่เจ็บปวดในความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ แล้วคุณก็ยังติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆที่ทำให้คุณเสียใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ The Hierophant ค่ะ คุณนะคะเป็นคนที่มีความรักแบบที่คนในครอบครัวเห็นด้วยนะคะ คนในครอบครัวสนับสนุนให้คบกันนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นอย่างมากนะคะ เป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะคะ เป็นคนที่ประพฤติปฏิบัติตัว อยู่ในศีลธรรมอย่างดี ไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาอะไร นับถือศาสนาอะไรนะคะ คุณปฏิบัติตามคำสอนของศาสนานั้นๆอย่างเคร่งครัดนะคะ แล้วก็แม่มดมองว่าตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่พร้อมนะคะ ที่จะเป็นผู้เสียสละ พร้อมที่จะเป็นผู้ให้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นความรักที่เป็นการเสียสละ เป็นการให้นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่สามารถให้คำแนะนำนะคะ ให้ความช่วยเหลือและให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี พูดง่ายๆว่าเป็นคนที่จิตใจดีเป็นอย่างมาก แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมด้วยนะคะ King of Wands ค่ะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุไฟก็เป็นได้นะคะ เมษสิงห์ธนู เป็นผู้ใหญ่อายุมากกว่าคุณ ห้า ปีขึ้นไปนะคะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องงาน ประสบความสำเร็จในเรื่องงาน มีตำแหน่งงานที่อยู่ในระดับสูงนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่มีความรู้และความสามารถเป็นอย่างมากนะคะ เป็นคนที่มีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องงานที่เขาทำนะคะ ในเรื่องของความรักเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ควบคุมแล้วก็เก็บความรู้สึกได้ดี ลึกๆแล้วเป็นคนที่จริงจังจริงใจนะคะ แต่ก็ติดนะคะ ความมีอีโก้นิดๆนะคะ คนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่เหมือนกับ ดูแล้วอบอุ่นอ่อนโยนจริงใจนะคะ แต่ในเรื่องของความรักบางครั้งก็ยังมีการใช้อีโก้กับความรักอยู่บ้างนะคะ ใบสุดท้ายได้ Ten of Pentacles ค่ะ คุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์หลักมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทะเลาะกันกับคู่ของตัวคุณนะคะ มีปัญหากันนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณยังลืมเรื่องราวเจ็บปวดเก่าๆไม่ได้ ลืมความทุกข์ความเสียใจที่เขาเคยทำผิดพลาดไปกับตัวคุณไม่ได้นะคะ ความรู้สึกนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่มั่นคงนะคะ มันเป็นครอบครัวที่อยู่ด้วยกันมานานนะคะ มันไม่ใช่ความรักแบบที่ เป็นความรักแบบโรแมนติกนะคะ มันเป็นความรักที่มั่นคงนะคะ เป็นความรักแบบผู้ใหญ่นะคะ พลังงานของคุณจะเป็นพลังงานแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของตัวเขาบ้างนะคะ Three of Wands ค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ในช่วงของการห่างๆกันนะคะ เขากำลังรอคอยการติดต่อมานะคะ รอคอยการกลับมาพูดคุยกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความรักในครั้งนี้มันมีระยะทางมีระยะห่างจากกันนะคะ และเขาเป็นฝ่ายที่รอคอยการกลับมาของตัวคุณนะคะ Seven of Wands ค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาทำอะไรเขาค่อนข้างที่จะ save ตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าทำอะไรก็พยายาม protect ตัวเองก่อนนะคะ เวลาทำอะไรนะคะ พูดง่ายๆว่าอาจจะแสดงความรู้สึกที่เห็นแก่ตัวกับความสัมพันธ์นี้ก็เป็นได้นะคะ Five of Pentacles ค่ะ เขารู้สึกว่าเขานะคะ เป็นฝ่ายที่ทุ่มเทให้กับตัวคุณมากกว่านะคะ มันเหมือนความรู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกที่น้อยใจนะคะ เหมือนกับเขาทุ่มเทใส่ใจให้คุณนะคะ แต่คุณไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่นะคะ ฝั่งของคุณเป็น Five of Cups นะคะ ฝั่งของเขาเป็น Five of Pentacles นะคะ มันเป็นไพ่ของรักข้างเดียว มันเป็นไพ่ของ การที่เป็นความรักในรูปแบบของผู้ให้นะคะ โดยที่รู้สึกน้อยใจว่าเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทให้ โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้สนใจความรู้สึก ของตัวเขามากนักนะคะ ลึกๆแล้วก็น้อยใจนั่นแหละค่ะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับ ต้องคอยตามง้อตามงอนคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ มันเหมือนกับว่า ตอนนี้พวกคุณอาจจะมีปัญหากันนะคะ คุณก็รู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้ากับสถานการณ์เก่าๆนะคะ เรื่องราวเก่าๆ ส่วนตัวเขาก็พยายามง้อนะคะ พยายามที่จะ อยู่ข้างๆคุณนะคะ หรือถ้าเกิดว่ามันเป็นความรักที่มีระยะทางมีระยะห่างจากกันนะคะ เขาก็อาจจะแอบรู้สึกว่าความรักครั้งนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ทุ่มเทมากกว่าในขณะที่ตัวคุณเป็นฝ่ายรับอยู่ฝ่ายเดียวก็เป็นได้นะคะ Nine of Cups ค่ะ เขานะคะ อยากนำความรักและความรู้สึกที่ดีมามอบให้กับตัวคุณนะคะ อยากใส่ใจดูแลคุณด้วยความรักและความเข้าใจนะคะ Nine of Cups ใบนี้มันอาจจะเป็นไพ่ของคนเจ้าชู้ก็เป็นได้นะคะ เป็นไพ่ที่เข้ากับคนได้ง่าย friendly นะคะ เป็นไพ่ของคนที่เหมือนกับจะ เจ้าชู้นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้เจ้าชู้นะคะ อันนั้นเป็นนิสัยโดยพื้นฐานของเขานะคะ friendly คุยง่ายนะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่สบายๆ พูดคุยได้กับทุกคนนะคะ ใบสุดท้ายได้แก่ Queen of Swords ค่ะ เขามองว่าคุณนะคะ เป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน เป็นคนที่เจ็บปวดเสียใจกับความรักมานะคะ แล้วก็มองว่าคุณใช้ความเข้มแข็งของตัวเองนะคะ ปกปิดความอ่อนไหวที่อยู่ภายในใจของตัวคุณนะคะ แล้วก็มองว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ยังลืมเรื่องราวความเจ็บปวดจากความรักครั้งเก่าไม่ได้ แต่พยายามแสดงความเข้มแข็งนะคะ เพื่อเก็บซ่อนความอ่อนไหวนะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นผู้หญิงแกร่งนะคะ สามารถช่วยเหลือดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ แสดงออกว่าแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง เผชิญปัญหาได้ทุกเรื่องนะคะ แต่เขามองว่าลึกๆในใจคุณค่อนข้างอ่อนไหว ค่อนข้างสั่นไหวง่ายเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ในขณะที่แม่มดอัดคลิปอยู่นี้นะคะ มันเป็นเวลากลางวันนะคะ มันอาจจะมีเสียงรถวิ่ง รบกวนแทรกเข้ามาในคลิปได้นะคะ เพราะว่าห้องใหม่ของแม่มดนะคะ มันอยู่ติดถนนนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนแทรกเข้ามาได้ แม่มดก็ต้องขออภัยนะคะ ในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการอ่านดวงนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ พลังงานในคลิปมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกันกับตัวคุณก็เป็นได้นะคะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะ แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาเรื่องราวที่ได้รับฟังในคลิปนี้ไปใส่ใจ เพราะมันเป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง มันอาจจะสลับฝั่งกันก็ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณและพลังงานของแม่มดด้วยนะคะ ในการอ่านไพ่ในแต่ละคลิป ว่าพลังงานเราจะสื่อถึงกันหรือเปล่านะคะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาเพื่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวกับแม่มดได้นะคะ การดูดวงส่วนตัวของแม่มดมีสองแบบนะคะ ก็คือการดูดวงแบบพิมพ์ตอบราคาเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ และการดูดวงแบบโทรนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ในกรณีที่คุณต้องการดูดวงแบบเร่งด่วนนะคะ คุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก สองร้อย บาทนะคะ และได้รับคิวเร่งด่วนไม่เกิน สอง ชั่วโมงหลังจากที่คุณยืนยันด้วยการชำระเงินเข้ามานะคะ ก็แม่มดชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับ รายละเอียดในการดูดวงนะคะ ก่อนที่จะจากกันนะคะ แม่มดอยากให้คุณช่วยกดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการอ่านไพ่ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำ YouTube ให้กับแม่มดเอมด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ ทุกการรับชม แล้วก็คอมเมนต์ดีๆที่ส่งถึงกันนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ